สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้ก็จะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรรับประทานกันบ้าง เมนูอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมูแดดเดียวนะครับ เป็นสูตรโบราณก็คือจะใช้พริกไทยโขลกกับเกลือแล้วก็เอามาคลุกเคล้านะครับ จากนั้นก็เอาไปตากแดด ความจริงผมตากแค่ครึ่งวันนะครับ ก็จะได้เนื้อหมูประมาณนี้มานะครับ จากนั้นเราก็จะเอาไปทอด นี่ครับ ทอดเตาถ่าน ไฟอ่อนๆหน่อยนะครับ ก็จะได้เนื้อหมูแบบนี้ครับ อร่อยมากครับ นี่เลย ถัดมาอีกเมนูหนึ่ง อันนี้ผมก็จะได้ไอเดียมาจากแม่จงออสเตรเลียอีกเช่นเคยนะครับ ก็แม่จงจะทำคลิปเกี่ยวกับอาหาร ง่ายๆนะครับ แต่ไอเดียดีมากเลยครับ ผมก็ได้ไอเดียจาก คลิปของแม่จงหลายรายการเลยด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นไข่เจียวใส่วุ้นเส้นกับ กุ้งสดนะครับ กุ้งสดก็เอามาคั่วก่อน จากนั้นก็เอามาผสมลงในไข่ โอ้ อันนี้ก็เดือนเมษายนนะครับ ร้อนไปหน่อย ไข่ก็จะออกสีไหม้ๆนิดนึง ครับ อีกฝั่งหนึ่งพอใช้ได้ นะครับ ก็เป็นเมนูเช้านี้นะครับ ถัดมาก็เป็นจ็อบของวันนี้มีอะไรบ้าง เราก็จะทำความสะอาดวัชพืชตรงบริเวณต้นอินทผลัมตรงนี้นะครับ ก็จะเอาวัชพืชออก จากนั้นเราก็จะ ทำการ ใส่ปุ๋ย อันนี้แนะนำเพื่อนๆนิดนึง อันนี้เขาเรียกว่าแห้วหมูนะครับ แห้วหมูนี่เป็นวัชพืชที่อันตรายมากเลยครับ กอนี้ที่ผมขุดมาเนี่ยเป็นลักษณะของดอกที่เพิ่งขึ้นมานะครับ แต่ถ้ามันลงดิน ลงหัวใต้ดินแล้วเนี่ยเราจะกำจัดยากมากนะครับ แบบนี้ครับ ก็คือเขาจะแตกหน่อไปเรื่อยๆ แล้วก็มีหัวอยู่ใต้ดินนะครับ ทีนี้ถ้าไปอยู่ตามพวก กอกล้วยพวกต้นพืชแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถขุดออกมาได้นะครับ ต้องคอยกำจัด เอาละทีนี้เราก็เอาวัชพืชตรงบริเวณต้นอินทผลัมตรงนี้ออกหมดแล้ว เมื่อเรากำจัดวัชพืชหมดแล้ว ก็จะต้องทำการบำรุงต้นไม้นิดนึง โดยการใช้ ขี้หมูอัดเม็ดโรยลงไปก่อนนะครับ จากนั้นผมก็จะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ 16 16 16 โรยไปอีกเล็กน้อย เพื่อให้ต้นไม้สามารถที่จะได้รับปุ๋ยอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็จะคลุมด้วยฟาง เนื่องจากฤดูนี้เป็นฤดูร้อน น้ำจะระเหยอย่างรวดเร็วมาก การใช้ฟางมาคลุมก็จะช่วยพยุงการระเหยของน้ำได้เป็นอย่างดี และเมื่อฟาง หมดอายุเน่าเปื่อยลงก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้อีกครั้งหนึ่ง ก็ได้ประโยชน์2ต่อเลยครับ เรียบร้อยครับ จ็อบต่อมาอันนี้เป็นจ็อบ ใหญ่สำหรับช่วงหยุดสงกรานต์นี้เลยนะครับ ผมวางแผนที่จะติดตั้งปั๊มน้ำที่บริเวณสระใหม่ เนื่องจากว่า น้ำที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ผมดึงจากระบบเก่าก็คือสระลูกเก่า ตอนนี้น้ำก็หมดสระแล้ว เหลือสระใหม่ที่ขุดเนี่ยยังไม่ได้ใช้น้ำ ช่วงสงกรานต์นี้ก็วางแผนว่าจะมาติดตั้งปั๊มน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม ดึงสายไฟนะครับ ก็ได้ ลูกพี่ลูกน้องกันแล้วก็เพื่อน แรงงานอีกหนึ่งท่านมาช่วยทำเพราะว่าต้นเสาปูนก็จะหนักมากนะครับ เราจะต้องต่อไม้ขึ้นไปประมาณสัก 60 เซน อันนี้ต้นแรกก็จะสูงหน่อยประมาณ 1.20 เมตร ส่วนต้นอื่นๆก็ประมาณ 60 เซนนะต่อไม้ขึ้นไป จากนั้นเราก็จะยึด ตัวยึดสาย เราก็จะดึงสายไฟ โยงออกไปตามนี้นะครับ อันนี้ก็เริ่มดึงสายแล้วครับ ทีนี้ สายไฟที่ผมซื้อมาเนี่ยมันมีความยาว 1 เส้น 30 เมตร แต่ระยะทางไปถึงสระน้ำเนี่ยมัน 100 กว่าเมตรนะครับ ก็ต้องต่อประมาณ 4 เส้น ตอนนี้ผมก็ ตรงบริเวณที่จะต่อเนี่ย ก็จะต้องใช้ตลับ กันน้ำมาต่อ อย่างไรเดี๋ยวผมจะมีรูปแล้วก็ตัวอย่างให้ดูนะครับ ทำไมถึงไม่ซื้อเส้นเดียวยาวเลย ก็จะมีเรื่อง ปัญหาอยู่2อย่างนะครับ คือ 1 ราคาแพง เนื่องจากว่า สายไฟที่มีความยาวขนาด 100 เมตรเนี่ย ประมาณ 5,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าผมซื้อแบบที่เป็น 30 เมตร ก็จะราคาถูกลงมาครึ่งหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจเลือกแบบที่ราคาถูกกว่า แล้วก็เอามาต่อ นะอุปกรณ์ที่ต่อเพิ่มเข้าไปนี่ก็คิดแล้วยังไงก็ถูกกว่านะครับ แล้วปัญหาอีกอย่างก็คือสายไฟที่ ยาวมากๆเนี่ย การเดินสายการดึงสายก็คงจะ ค่อนข้างลำบาก คงจะมีน้ำหนักมากนะครับ การดึงสายอะไรต่างๆเพื่อที่ให้ตึงก็จะทำได้ค่อนข้างยาก ก็เลยตัดสินใจใช้แบบ 30 เมตรครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจ้ำสายต่อเข้าหา กันนะครับ 2 เส้น การต่อจะต้องต่อบริเวณต้นเสาตรงนี้ แล้วก็จะมีตลับ กันน้ำ จุดที่ต่อก็จะอยู่ภายในตลับนะครับ ลักษณะการต่อก็จะเป็นแบบนี้ครับ พันด้วยเทปพันเกลียว
เทปพันสายไฟครับ
แล้วก็ดึงแยกสาย ให้จุดต่อเนี่ยอยู่ห่างกันนะครับ ยังไงก็จะไม่มาชนกันนี่พัน ผูกไว้ต่างหากอย่างนี้ นะครับ นี่ก็เป็นสายที่ บริเวณที่ต่อจุดต่อ เผื่อสายไว้หน่อยหนึ่งนะครับ นี่ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับปิดตลับเรียบร้อย ก็กันฝนได้แน่นอน 100% ครับ นี่ครับโยงมาจากบริเวณบ้านครับ ส่วนตอนกลางคืนก็ จะต้องมีการเตรียมงานเพื่อที่จะเอาไว้ ทำในวันรุ่งขึ้นนะครับงานนี้ก็คาดว่าจะใช้เวลาอยู่หลายวันทีเดียว นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะต้อง จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็การอัปเดตเพื่อที่จะ ดูความคืบหน้าของงานเนี่ย ตอนเสร็จแล้วเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิป นี้ก็ค่อนข้างยาวแล้วครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดถูกใจ กดติดตามกดให้กำลังใจคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ทำคนเดียวนะครับก็ต้องใช้ ทุกอย่าง นะฮะ โอเค ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม